สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้เราจะมาสอนในส่วนของ การอ่านไพ่ยิปซีกันต่อนะคะ ก็สอนลายมือบ้าง สอนไพ่ยิปซีบ้าง สอนโหงวเฮ้งบ้างนะคะ สลับกันไปเดี๋ยววันข้างหน้าค่อยสอนเลข7ตัว9ฐานนะ ทีนี้วันนี้เราจะมาสอนในหัวข้อที่ว่า คุณจะรู้ได้ยังไงว่าไพ่ของคุณเนี่ยมีองค์ประทับแล้วหรือยัง แล้วตัวตนของคุณเนี่ย ถูกต้องไหม ก่อนอื่นนะต้องเช็คไพ่ก่อนนะ ได้ไพ่มาแล้วต้องเช็คพลังงานหน้าไพ่บางคนเนี่ย บูชามา 3-4 เดือนก่อนแล้ว บูชามา 2-3 ปีก่อนแล้ว คือ ไพ่ก็ยังไม่พร้อมที่จะดูด้วยว่ายังไม่มีองค์มาประทับที่หน้าไพ่ด้วยว่าหนึ่งบุญบารมีของคุณเนี่ยอาจจะยังไม่ถึง ยังไม่พร้อมที่จะดูดวงให้ลูกค้า เพราะว่าการดูไพ่ยิปซีเนี่ยมันคือการรับกรรมลูกค้าโดยตรง ซึ่งอาถรรพ์ของไพ่เนี่ยค่อนข้างจะแรง ถ้าบารมีในการสั่งสมของคุณหรือว่าการปฏิบัติธรรมของคุณมันยังไม่ถึงมันยังไม่พร้อมเนี่ย องค์เขาก็อาจจะยังไม่ประทับนะคะ ด้วยว่าถ้าประทับปุ๊บไปดึงกรรมเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะชีวิตยิ่งแย่กว่าเดิมได้ไง เพราะว่าไปรับกรรมของลูกดวงเข้ามาเนาะ แต่ทีนี้ถ้าอยากจะรู้ว่า เอ๊ะแล้วไพ่เนี่ยมันพร้อมจะดูหรือยัง มันมีองค์ประทับหรือยังเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะคะ อาจจะเป็นสอนคร่าวๆเนาะ แล้วก็จะสอนในเรื่องของการดู อ่านความสัมพันธ์หน้าไพ่แบบทั่วๆไปที่แม่หมออ่านทุกวันนี้นะ ก็จะทยอยสอนไปนะ ทีนี้ก่อนอื่นเรามาดูก่อนนะว่า วิธีการเช็คว่า ไพ่ของคุณเนี่ยพร้อมที่จะอ่านหรือยังเนี่ย ให้คุณลองตั้งคำถามสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ลองเปิดหน้าไพ่ขึ้นมา ถ้าเปิดหน้าไพ่ออกมาแล้วคุณอ่านเรื่องราวของไพ่ไม่ได้เลย มันออกสเปะสปะน่ะ สมมติคุณถามคำถามว่า ผู้ชายคนนี้เขารักเราไหมคำถามง่ายๆเลยผู้ชายคนนี้รักเราไหมไพ่มันไปออก การเงินไพ่ไปออกการงานไพ่ไปออกอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนี้เลย คือไม่สามารถที่จะอ่านได้นั่นหมายความว่าไพ่คุณยังไม่พร้อมที่จะดูยังไม่สามารถที่จะอ่านได้ ถ้าหากว่าคุณมีความรู้ในเรื่องของเนื้อหาไพ่มาส่วนหนึ่งแล้วนะ ส่วนหนึ่งแล้ว เวลาให้เช็คไพ่เนี่ยให้เช็คอย่างน้อยสัก3ครั้ง3ครั้งมันไม่ได้ครั้งแรกก็ ปิดคำถามเดิมคำถามเดิม ถ้าคุณมีไพ่มากกว่า1ชุดมากกว่า1ชุด สามารถทดลองหลายๆชุดได้นะคะ หรือว่าทดลองทีละชุดก็ได้ ในคำถามเดิมเนี่ยลองเปิดซ้ำซิได้ไหม เปิดออกมาแล้วก็ยังสเปะสปะไพ่คืออะไรก็ไม่รู้ ก็ยังไม่พร้อมจะอ่านเพราะว่าไม่มีองค์มาเขาเรียกว่ามาเรียบเรียงไพ่มาเรียบเรียงเหตุการณ์หรือว่ามาสื่อจิตให้คุณเนี่ยไพ่มันก็จะออกไปเรื่อย ถ้าเปิดมา2ครั้ง แล้วมันไม่ได้เลยคือ2ใน3เนี่ยมันไม่ได้ ก็แสดงว่าไพ่คุณยังไม่พร้อมที่จะดูสองก็คือการเช็คว่าไพ่ของคุณเนี่ยมี องค์มาประทับแล้วหรือยังส่วนใหญ่องค์มาประทับจะเป็นไพ่หน้าไพ่ที่เป็นไพ่ Major Arcana นะ Major Arcana ไพ่ที่เขาจะออกมาเนี่ย ไพ่ Minor Arcana มักจะไม่มีบ่งบอกองค์นะไม่มีบ่งบอกองค์ทีนี้ก็ต้องดูด้วยว่าองค์ของคุณเนี่ยที่คุณนับถือเนี่ยคือองค์อะไรนะคะ ฮะ อย่างเช่น พระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวี พระแม่กาลีพระแม่สรัสวดี สำหรับของแม่หมอก็อาจจะประมาณนี้ พระแม่อุมาก็จะเป็น The Empress ก็ได้นะคะ หรือว่าพระแม่กวนอิมก็เป็น The Empress ก็ได้แล้วแต่หน้าไพ่ของคุณนะคะว่าคุณกำหนดไว้แบบไหน แต่จริงๆแล้วก็คือองค์ที่จะประทับต้องขึ้นไพ่ Major Arcana เท่านั้นคุณก็สามารถที่จะเอาแยก Major Arcana เนี่ยออกมาต่างหาก22ใบนะ หรือไม่แยกออกมาก็ได้นะ ถ้าจะให้มันแม่นยำกว่านั้นก็ไม่ต้องแยกเลยก็คือทั้งหมด78ใบเนี่ยแล้วคุณก็สับไพ่สับไพ่สับไพ่แล้วก็เปิดออกมา1ใบ ถามว่าองค์ที่ประทับนั้นคือองค์อะไรเปิดออกมา1ใบปุ๊บ4ดาบไม่ใช่ผ่านนะคะ เปิดครั้งที่2เปิดมา1ใบปุ๊บ2ดาบก็ไม่ใช่อีกเปิดออกมาอีกครั้งที่3 10ถ้วยไม่มีองค์ประทับนะจบอันนี้คือองค์ยังไม่พร้อมนะคะคุณก็ยัง ไม่ต้องดูยังไม่ต้องดู คือยังไม่มีองค์ประทับเข้าประทับไพ่ของคุณ ถ้าคุณจะดูตัวตนของคุณ ถ้าจะดูตัวตนของคุณดูได้จากไพ่ Major Arcana แล้วก็ Minor Arcana ที่เป็นชุดบุคคลนะคะชุดบุคคลพวก Knight Page Queen King ซึ่ง ตัวตนมันจะต้องออกตรงกับตัวของคุณนะอย่างเช่นของแม่หมอเนี่ยเป็นไพ่ High Priestess กับไพ่ ตัว Queen of Wands อ่ะ ไพ่ตัวเนี้ยมันจะขึ้นประจำเวลาที่เราถามซ้ำๆอ่ะถามว่า ตัวตนเราคือใครเวลาเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะได้ไพ่ใบเดิมซ้ำๆซ้ำๆมันจะไม่เปลี่ยนนะไม่ใช่ว่า เปิดรอบหนึ่ง The Empress เปิดรอบที่สองQueen of อะไรนะ Queen of Pentacle เปิดรอบที่สาม Queen of Wands เปิดรอบที่สี่คือแบบเปิดมาแต่ละรอบไพ่ไม่เคยแบบซ้ำกันเลยอ่ะไปมันเรื่อยๆรันมันไปเรื่อยๆถ้าอย่างนั้นไพ่ก็ไม่พร้อมนะคะคือแม้แต่ตัวตนของคุณเองอ่ะเขายังดูไม่ได้ว่าตัวตนคือคุณคือใครเนี่ยก็แสดงว่าไพ่คุณยังไม่พร้อมที่จะดูนะคะ ถามว่าเชิญองค์เองได้ไหมก็อย่างที่บอกนะคะว่า ถ้าบารมี ของคุณไม่ต้องถึงขั้นมาเต็มนะคะมาพอที่จะรับรู้กรรมรับเรื่องราวของกรรมหรือว่ารับกรรมของลูกดวงได้เขาก็จะเริ่มให้คุณเปิดอ่านได้แต่คุณต้องนั่งปฏิบัติสมาธิไปเรื่อยๆด้วยเพราะว่าเวลาที่คุณปฏิบัติสมาธิเนี่ยมันคือการเพิ่มศีลในตัวคุณเพิ่มบุญบารมีในตัวคุณขณะเดียวกันน่ะ มันเป็นการเพิ่มบุญให้กับ องค์ของคุณแล้วองค์ของคุณเนี่ยก็เอาบารมีของเขาเนี่ยมาช่วยเหล่าสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรที่มากับลูกดวงนะคะช่วยปัดเป่าตรงนั้นมันจะเป็นวัฏจักรกันเห็นปะคุณปฏิบัติสมาธิส่วนหนึ่งเนี่ยคุณให้กับองค์ส่วนหนึ่งอาจจะให้กับตัวเองสั่งสมให้กับตัวเอง แล้วองค์ของคุณเนี่ยเปิดไพ่ให้คุณปุ๊บ กรรมของลูกดวงมีเท่าไหร่องค์ของคุณเขาจะช่วยขจัดด้วย ถ้าคุณนั่งทำสมาธิถึงมากๆตัวคุณเองก็จะช่วยเหมือนกับว่า สัมภเวสีของเจ้ากรรมนายเวรได้ด้วยอันนี้ถ้าสัมภเวสีแบบธรรมดาเนี่ย มันก็ยังไม่เท่าไหร่ปะแต่ถ้าเกิดเป็นพวก คุณไสยมนต์ดำพวกที่เล่นอสุรกายทั้งหลายแหละเข้ามานี่ คุณจะโดนเต็มๆนะไม่ใช่โดนเฉพาะตัวคุณโดนไปถึงครอบครัวของคุณได้ไม่ใช่โดนเฉพาะครอบครัวคุณโดนไปถึงเจ้าที่เจ้าทางและองค์ของคุณได้คือกระเด็นหมดเลยนะ ถ้าองค์ของคุณเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้มีพลังพอเนี่ยองค์ของคุณก็คืออาจจะโดนได้เหมือนกันถ้าองค์ของคุณโดนปุ๊บ เขาจะเป็นยังไงเขาจะซึมหงอยไปเลยนะคะแล้วเขาจะนั่งนิ่งๆหลบเงียบๆคือองค์ธรรมดาเนี่ยเขาจะไม่สามารถต่อกรกับเหล่าอสุรกายและอสุรกายเดี๋ยวนี้มันแฝงมากับพวกของคุณไสยมนต์ดำเยอะ อาศัยพวกเนี้ยในการทำเพราะฉะนั้นองค์ของคุณนอกจากว่าเขาจะไม่มีพลังตรงนี้แล้วเขายังไม่มีพลังที่จะปกป้องคุณ หมายความว่าถ้าคุณดูต่อไปอีกกรรมก็เข้าตัวคุณเต็มๆคุณไปทักเขาปุ๊บไอ้สัมภเวสีไอ้เจ้ากรรมนายเวรไอ้คุณไสยมนต์ดำเนี่ยมันก็จะกระทำกับคุณและคนในครอบครัวคุณทันที อันนี้คือความอาถรรพ์ของไพ่ยิปซีนะ ศาสตร์อื่นๆอาจจะไม่เท่าไหร่นะอย่างเช่น เลข7ตัว9ฐานก็ดีลายมือก็ดีเนี่ยอาจจะไม่ถ้าคุณไม่ได้ไปทักอะไรแรงๆอย่างเช่นว่าทักว่าผีตามนะทักว่า ใครจะตายนะคัดอุบัติเหตุแรงๆกรรมนั้นก็ยังจะไม่ได้เข้าตัวคุณมากมาย แต่ถ้าไพ่ยิปซีเนี่ยมันคือการที่บารมีของคนดูกับปาที่บารมีของคนที่มาดูเนี่ย ใช้ร่วมกันในการเปิดไพ่ให้มันตรงดังนั้นบารมีตรงนี้จะใช้ไปเยอะมาก ไพ่ออกมามันจึงแม่นไพ่ Major Arcana จะมีอาถรรพ์แรงกว่าไพ่ Minor Arcana นะโดยเฉพาะไพ่ที่มันแรงๆเช่น The Death The Tower The Hangman อะไรแบบเนี้ย The Moon อะไรแบบเนี้ยพวกเนี้ยค่ะ ถ้าไพ่ออกมาปุ๊บอิทธิพลเขาจะค่อนข้างแรงมาก ถ้าเกิดไพ่เสียๆออกมาหลายๆใบเนี่ยต่อให้มี The Sun ตัวเดียวเนี่ยก็ยังแทบจะเอาไม่อยู่นะ เอาไม่อยู่ โอเคนะเวลาที่คุณจะดูไพ่จะดูอะไรเนี่ยหลายๆคนถามแม่หมอว่า พร้อมจะดูดวงได้ไหม หนูจะดูดวงได้ไหม ดูเนี่ยมันดูได้ศึกษากันได้ทุกคนแหละ แต่ทีนี้คุณต้องดูว่าการปฏิบัติของคุณถึงระดับไหนนะคะถึงระดับไหน ด้วยนะคะถ้าคุณไปฝืนที่จะดูแต่ถ้าคุณบอกว่าคุณดูตัวเองดูแค่ตัวเองดูเล่นๆเนี่ยได้ไหมได้อันนั้นไม่มีปัญหาค่ะดูแค่คนในครอบครัวดูแค่ตัวคุณเองดูเล่นๆเล่นๆเล่นๆเล่นเหมือนกับฝึกกันอ่านหน้าไพ่ไปเนี่ยอันนี้ไม่เป็นไรนะเราไม่ได้ไปรับกรรมใคร มันอยู่ที่ตัวคุณมันอยู่ที่ครอบครัวของคุณดูแบบสนุกสนานนะเหมือนเราคุยเล่นกันแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณไปดูดวงลูกค้าแล้วไปเปิดดวงลูกค้าปุ๊บจบข่าวไม่ได้นะ ทีนี้ ถ้าเกิดบารมีคุณไม่ถึงคุณไปเจอคนแรงๆอย่างเช่นพญาครุฑบริวารพญาครุฑ พญานาคราชที่เป็นระดับสนมขึ้นไปหรือพญานาคีพญานาคาที่เขามาเกิดหรือคนที่มีองค์เทพระดับสูงหน่อยอย่างองค์ทุลคา องค์พระศิวะองค์พระแม่อุมาพระแม่กวนอิมอย่างเงี้ย ถ้าบารมีคุณไม่ถึงคุณไปเปิดดวงเขาไม่ได้นะ เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ให้หรือถ้าคนคนนั้นเขามีพวกอสุรกายมาหรือคุณไสยมนต์ดำแรงๆมาเขาจะไม่ให้เปิดไม่ให้เปิดนี่จะเป็นยังไงสมมติว่าคุณดูเป็นในระดับหนึ่งแล้ว แล้วคุณเปิดไพ่ออกมา10ใบหรือออกมา5 6 7ใบก็ตามไพ่อะสเปซสปามากเลยอะไรก็ไม่รู้จนคุณดูแล้วเวียนหัวน่ะปิดหน้าไพ่นะคะ ล้างหน้าไพ่แล้วก็ลองเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วมันยังไม่ได้เชิญลูกค้ากลับนะคะบอกเขาว่าขออภัยค่ะ เชิญคุณไปดูหมอกับท่านอื่นดีกว่าเนาะ ด้วยว่าสิ่งที่มากับคุณเขาอาจจะไม่ได้ให้เปิดคุณไม่ต้องอายไม่ต้องเสียศักดิ์ศรีไม่ต้องอะไรนะคะเขาเข้าใจเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะดูให้ใครก็ได้ นะโอเคนะโอเคนะ แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปแล้วองค์คุณเขารับได้เขาสามารถแบ่งบารมีให้ได้เขาจะดูให้คุณได้แต่ถ้ามาอสุรกายมาแบบเนี้ยองค์คุณถอยหมดนะพอถอยปุ๊บเขาก็ไม่ดูคุณก็จะเปิดไพ่ให้ใครไม่ได้มันก็จะสเปะสปะแม้ว่าคุณจะดูเป็นมาแล้วระดับหนึ่งก็ตามเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนที่แฝงมาคนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำ ศาสตร์เขมร คนที่ศาสตร์เขมรส่วนใหญ่มันก็พ่วงไปอสุรกายทั้งนั้นแหละค่ะเดี๋ยวนี้ มาหรือคนที่รู้ตัวเองว่าเป็นองค์เป็นเจ้าใหญ่ๆมาเกิดมีหน้ามีครุฑใหญ่ๆมาเกิดเนี่ย คนเหล่านี้เนี่ยเขาจะรู้เลยว่า เวลาคุณเปิดหน้าไพ่หรือว่าอะไรเขาจะรู้เลยว่าคุณเปิดเขาไม่ได้บางทีเขาอาจจะมาทดสอบคุณด้วยนะ ทดสอบคุณว่าคุณจะสามารถเปิดให้เขาได้หรือเปล่า อย่างแม่หมอบางทีโดนแบบนี้แม่หมอก็ใส่กลับนะ เอาจนแบบต้องนั่งยกมือไหว้แม่หมอค่ะคือองค์เขาจะขอโทษองค์แม่หมอเองแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะดูตรงนั้นได้คุณก็บอกเขาตรงๆนะคะบอกว่าต้องขออภัยขอคุณไปดูกับหมอดูท่านอื่นดีกว่าเนาะด้วยว่า เราอาจจะบอกว่าจิตเราไม่สัมพันธ์กันก็ได้องค์คุณกับองค์เราไม่สัมพันธ์กันไม่สามารถที่จะดูให้ตรงนี้ก็ได้นะคะบอกในลักษณะแบบนี้ เวลาดูดวงอย่าไปทักความตายใครนะคะ อันนี้แม่หมอถือนะแม่หมอถือถ้าใครมาสายของแม่หมอ แม่หมอถือเรื่องนี้เลยอย่าไปทักใครตายเขาจะตายเมื่อไหร่ถ้าเกิดเขาจะตายก็บอกเขาว่าเคราะห์กรรมคุณน่าจะค่อนข้างเยอะช่วงนี้ให้คุณไปบวชคำว่าไปบวชของแม่หมอนี่คือคุณเตรียมได้เลยว่ากรรมคุณหนักมาก ไม่ว่าคุณจะโดนอะไรก็ตามถ้าปกติแม่หมอก็อาจจะว่าไปเอาน้ำมนต์มาล้างนั่งทำสมาธิตัวเองบ้างแต่ถ้าแม่หมอบอกว่าไปบวชยิงยาวบวชเป็นปีบวชได้เลยอันนั้นคือเต็มที่แล้วนะคะคือไม่ได้ทัก ตรงๆเราทักอ้อมๆไง <laughs> ทักอ้อมๆได้แต่อย่าไปทักเขาตรงๆนะคะอย่าไปทักว่าอุ้ย ปีหน้าคุณตายแน่นอนเอ้า คุณอยู่ไม่ถึงปีหน้าแน่นอนเอ้า เกิดสมมุติว่าชะตาเขาพลิกล่ะ คนเราชะตาพลิกได้ปะมันมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ทุกคนนะ โดยเฉพาะไพ่ยิปซีเนี่ยมัน อย่างที่บอกว่าอิทธิพลส่วนใหญ่ <coughs> ไพ่ยิปซีจะอยู่ได้1ปีพลังของเขาอยู่ได้1ปี ถ้าคุณไปทักเขาว่าอีก3ปีตายก็พลังไพ่ยิปซีส่วนใหญ่มันแรงอยู่ที่1ปีนะหลังจาก1ปีไปเนี่ยพลังมันเริ่มอ่อนนั่นหมายความว่าโอกาสที่จะพลิกได้คุณไปทักเขาอีก3ปีข้างหน้าเขาก็ไม่ตายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นคะ ความซวยโยนมาที่คุณเต็มๆคุณไปทักเขาตายคุณก็รับเคราะห์เขาเต็มๆนะคะเพราะเขาไม่เกิดมันก็สะท้อนกลับหาคุณไง <laughs> ดังนั้นอย่าไปทักความตายใครนะคะ โอเคนะทีนี้ ทีนี้ถ้าใครยังอยากจะถามในเรื่องของเกี่ยวกับ <coughs> การที่ว่าไพ่พร้อมที่จะดูหรือยังองค์พร้อมหรือยังถ้าใครยังไม่เข้าใจเดี๋ยวคอมเมนต์มานะคะแม่หมออาจจะไม่ได้ตอบเป็นไลน์ส่วนตัวหรือว่า แชทส่วนตัวนะคะด้วยอาจจะไม่มีเวลาให้คำปรึกษาตรงนั้นปกติแม่หมอรับให้คำปรึกษาอยู่แล้วค่ะชั่วโมงละ600 บาทปรึกษาได้ทุกเรื่องทุกเรื่องนะก็เหมือนจิตแพทย์นะคะ แต่ราคาถูกแค่นั้นเองไม่ได้แพงอะไร แต่ถ้าคุณคอมเมนต์มาเนี่ยเดี๋ยวถ้าแม่หมอมีเวลาก็จะทำเพิ่มไปให้ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องของการหัดดูไพ่เนาะหัดอ่านผสมไพ่นะคะแม่หมอสอนไปหลายอย่างแล้วเนาะ <coughs> ไพ่3ใบ <coughs> 4ใบ5ใบ10ใบแบบ Celtic Cross แม่หมอสอนไปเรียบร้อยละ คุณก็ไปย้อนคลิปดูได้นะคะทีนี้เรามาสอนแบบชนิดที่ว่าไม่มีการกำหนดตำแหน่งที่ตายตัวที่สอนมาคือกำหนดว่าตำแหน่งนี้คืออะไรตำแหน่งนี้คืออะไรตำแหน่งนี้คืออะไรแต่อันนี้ไม่ละค่ะเป็นแบบที่แม่หมออ่านทุกวันเนี่ยเปิดออกมาปุ๊บอ่านความสัมพันธ์หน้าไพ่เลย เดี๋ยวสอนสัก5ใบละกันเนาะ สอนสัก5ใบ คร่าวๆนะคะแล้วเดี๋ยวก็จะค่อยๆทยอยสอนอ่านไป การอ่านหน้าไพ่นี่สำคัญคือการอ่านผสมไพ่ให้เป็นนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็วนกลับมาที่ลายมือต่อเนาะ โหงวเฮ้งยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ สมมติว่าเปิดมา5ใบถามว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไง คนคนนี้เนี่ยเป็นยังไง เอาแค่อ่านหน้าไพ่อย่างเงี้ยมันจะมี1ดาบขึ้นมา มี <coughs> 9ถ้วย มี The Lover มี King of Cups แล้วก็มี1ไม้ ถามว่าให้คุณอ่านเรื่องราวของเขาหน่อยนะว่าช่วงนี้นะมันจะเป็นยังไงบ้าง คุณก็ต้องรู้จักหน้าไพ่ก่อนว่าความหมายของหน้าไพ่นั้นคืออะไรบ้างคุณก็ต้องบอกเขาว่าช่วงนี้เขาจะ มีการตัดสินใจครั้งสำคัญสำคัญในชีวิตนะ ครั้งสำคัญเกี่ยวกับอะไรล่ะก็เกี่ยวกับการงานและเกี่ยวกับความรักสิเพราะมันขึ้นไม้อะไม้ของงานถูกว่าถ้วยก็เรื่องของความรักโดยเฉพาะ The Lover เรื่องของรักซ้อนรักสามเศร้า โดยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะเป็นคนที่ตัวตนของเขานี่ตัวตนของเขา King of Cup ขึ้นเห็นไหมแม่หมอบอกว่าตัวตนของคนน่ะส่วนใหญ่มันจะไม่ขึ้นกับไพ่ Major Arcana ก็ต้องเพิ่มกับ Minor ที่เป็นตัวบุคคลอันนี้ก็ตัวบุคคล King of Cup ตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์ความเป็นอยู่ที่สุขสบายนะมีพร้อมทุกอย่างและหน้าที่การงานที่มั่นคงลูกหลานบริวารมีพร้อมเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่ให้เขาเรียกว่า ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับผู้อื่นได้ดีแต่ลำพังตัวเขาเองนะถ้าเขามีปัญหานี่จบข่าวนะไม่สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้นะ เขาเรียกว่าช่วยคนอื่นช่วยได้หมดอะแต่กับตัวเองนี่ตกม้าตายตอนจบนะคะและดูเหมือนกับว่าเขาจะกังวลในเรื่องของความรักประเด็นที่เป็นรักสามเศร้าปะ รักของเขามาเหมือนกับว่ามันมีให้เข้ามาเลือกหลายคนทำไมเราถึงบอกว่าให้มีให้เลือกหลายคนเพราะมันขึ้นการตัดสินใจและการเริ่มต้นใหม่ทั้งนั้นเลยเนี่ย หนึ่งดาบเนี่ยการตัดสินใจหมายความว่าคุณจะต้องผ่านเรื่องราวที่มัน หนักหน่วงเรื่องราวที่มันยุ่งวุ่นวายมาพอสมควรเหมือนกับเป็นถึงจุดพีคสุดของมันแล้วแล้วเราจะต้องมีการตัดสินใจที่จะเลือกสักคนหนึ่งตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งสำคัญนะคะแต่การตัดสินใจนี้นำมาถึงการตัดสินใจที่ คิดวิเคราะห์พิจารณา เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่ตัดสินใจด้วยอารมณ์นะหนึ่งดาบเนี่ยคือการตัดสินใจที่ฉันผ่านทรมานมาถึงจุดที่สุดแล้วฉันรู้สึกว่าฉันไม่ไหวละฉันไม่สามารถที่จะทนอยู่ตรงนี้ได้อีกแล้วฉันยอมที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ไม่ว่าวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็ตาม แต่การเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเนี่ยมันไปนำพาไปด้วย ความที่ ตัดสินใจถูกต้องอ่ะไม่ใช่ตัดสินใจผิดอ่ะเป็นการตัดสินใจถูกต้องคนคนนี้เขากำลังตัดสินใจในเรื่องของความรักความรักที่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะมีอะไรก็ไม่รู้ยุ่นวายจิปาถะ ด้วยเขานั้นเป็นคนที่เจ้าชู้ปกติเก้าถ้วยเนี่ยก็บ่งบอกว่าเป็นคนที่คล้ายๆกับ King of Cup นะเป็นคนที่มีลักษณะแบบมีอสังหา มีความบริบูรณ์ในตัวเองพร้อมน่ะ เป็นคนที่พูดเก่ง พูดจาเพราะเขาเรียกว่าอะไรนะ หน้าตาวาจาเป็นเอกอะวาจาเอกอะหน้าตาเป็นรองนะคะคือหน้าตาจะหล่อหรือเปล่าแม่หมอไม่รู้แต่ วาจาเขานี่คือแบบเอาอกเอาใจเก่งน่ะไปจีบสาวๆนี่คือหลงคารมทุกคน ลำพังไพ่ตัวนี้หรือตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยก็บ่งบอกถึงความเจ้าชู้ในอดีตของเขาได้นะเพราะอีสองตัวนี้มารวมกันนะคุณเอ๋ยโคตรเจ้าชู้อ่ะโคตรบรมเจ้าชู้ แค่ตัวนี้ตัวเดียวก็เจ้าชู้ถ้าตัวนี้ตัวเดียวก็เจ้าชู้อาจจะเป็น 70% ไปละตัวนี้ตัวเดียวเจ้าชู้อาจจะ 80% ไปละสองตัวนี้รวมกันเจ้าชู้ 100% ไม่มีหักเต็ม10ไม่มีหักนะ ลื่นเหมือนปลาไหลนะคุณ ถามว่าเป็นสันดานเลยก็ว่าได้เป็นสันดานเลยคือ ไปที่ไหนก็ เหมือนกับฉันก็มั่งมีฉันก็รวยเงินทองก็แบบว่าเปได้เปได้เอาอกเอาใจได้เหมือนอาเซียนะไปที่ไหนฉันก็มีกิ๊กมีกักได้ตลอด ไปได้เรื่อยๆแต่ถามว่าเขาดูแลคนอื่นได้ไหมคุณก็ไปดูไพ่ใบอื่นๆว่ามันมีเรื่องของสายการเงินขึ้นไหม แต่ส่วนใหญ่คนพวกนี้จะดูแลดีเอาอกเอาใจเก่งค่ะแต่เจ้าชู้อีอายเลยนะคุณ <laughs> และทีนี้เนี่ย สภาวะการตอนนี้ก็หมายความว่า เขาเนี่ยมีการตัดสินใจนะตัดสินใจในเรื่องของความรักแน่นอนที่สุดเขาน่าจะเลือกได้แล้วแหละว่าเขาจะตัดสินใจใครเรื่องที่สองที่จะตามมาเขาตัดสินใจในเรื่องของหุ้นส่วนการงานเราไม่ลืมประเด็นในเรื่องของการงานด้วยนะคะ การงานหุ้นส่วนมาจากไหนอ่ะก็ The Lover ไงหุ้นส่วน เก้าถ้วยไงการพิจารณาถึงหุ้นส่วน การพิจารณาถึงหุ้นส่วนว่าหุ้นส่วนงานที่เขาจะเอามาที่เขาจะไปลงทุนด้วยเขาน่าจะมีการลงทุนกิจการอะไรสักอย่างหนึ่งที่น่าจะมีความสุ่มเสี่ยงหรือว่าต้องเป็นโครงการที่ใหญ่พอสมควรในการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาจะต้องเลือกหุ้นส่วนที่แบบว่าระดับหัวกะทิ เลยนะหนึ่งไม้เท้าต้องเป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะคะมองอะไรที่เฉียบคมเฉียบแหลมอ่ะ มีปัญญาที่ฉลาดนะคะหนึ่งดาบมีปัญญาที่ฉลาดหนึ่งไม้เท้ามีความคิดที่กว้างไกลมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลความหมายหน้าไพ่รวมๆกันมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขา ก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเลือกคนเลือกพิจารณาคนที่จะเข้ามาเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าหุ้นส่วนชีวิตหุ้นส่วนการงานก็ตามเขาพิจารณาจากความฉลาดความเก่งของคนคนนั้นด้วยนะคะแต่ในที่สุดแล้วเขาก็สามารถคัดเลือกได้ นี่ตัวอย่างการอ่านหน้าไพ่อันนี้แค่เปิดแค่5ใบนะถ้ามันเปิด10ใบปุ๊บคุณก็จะต้องอ่านคู่กันไปอีกอ่านสลับซ้ายขวาทะแยงต้องอ่านให้ได้หมดนะคะว่าใบไหนผสมกับใบไหนเดี๋ยวแม่หมอก็จะค่อยๆสอนไปเนาะคุณก็อาจจะได้เก็บเกี่ยวความรู้จาก ความหมายของหน้าไพ่ตรงนี้เพิ่ม จากที่ได้ฟังคลิปของแม่หมอไปแล้วนะเรื่องการความหมายของหน้าไพ่เนาะอันนี้แม่หมอชุดนี้จะไปอยู่ใน YouTube ของนารีพยากรณ์ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ NAREE นะ นารีพยากรณ์ตัวนี้นะคะเพราะว่า ตัวนี้จะเป็นเรื่องของการสอนนะแต่ถ้าเรื่องของการทำนายไพ่ยิปซีเนี่ยแม่หมอก็ จะอยู่ใน อยู่ในนารีพยากรณ์ที่เป็นสะกดเป็นภาษาไทยนะคะ คุณก็มาติดตามเอาจากตรงนี้นะคะ อุ้ยเดี๋ยวกันนะเปิดให้ดูก่อน ฮะ อันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ เอ๊ะมันทำไมดูตัวเล็กจังเลยเนาะต้องเข้า YouTube ถึงจะถูกปะ เดี๋ยวก่อนนะคะก็จะเปิดให้ดูช่องของคุณ ตัวนี้นะคะ นารีพยากรณ์นี้นะเห็นปะเห็นปะ ตัวนี้นะคะคุณไปเข้าตัวนี้นะเป็นภาษาอังกฤษนะคะนารีพยากรณ์เข้าไปติดตามตัวนี้ได้นะคะเป็นลักษณะการสอนแม่หมอจะรวมไว้อยู่ที่ ยูทูป นารีพยากรณ์ที่เป็นภาษาอังกฤษส่วนนารีพยากรณ์ภาษาไทยก็จะเป็นการทำนายไพ่ยิปซีล้วนๆนะโอเคนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ